ไดไฮโดรเนี่ยทำให้กระตุ้นให้องคชาตมีการเจริญเติบโต
อ๋อเหรอ
นะฮะทำให้มีลักษณะของผู้ชายที่ศีรษะเถิก
โอ้ท่านคุณศีรษะเถิกนี่อวัยวะเพศก็จะ
ตัวฮอร์โมนตัวนี้ อ่า นะอาจจะมีฮอร์โมนฮอร์โมนเยอะ
มิน่าทำไม นางพิมพิลาไลยถึงติดใจขุนช้างอ๋อเพราะเหตุ
ถึง
เอ่ออันนี้อันนี้เป็นเหตุผลกันนะฮะ
นี้นี่เองเพิ่ง ต่อไปนะฮะเป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่หนักใจของคุณผู้ชาย คุณผู้ชายคนนี้เขียนเล่ามาว่าปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเวลาน้องชายหดตัวนี้เขาบอกจะเล็กมากเลยนะฮะขนาดไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะฮะทำให้ไม่กล้าที่จะใส่ชุดว่ายน้ำโชว์
อืม
นะฮะแต่เวลาขยายตัวล่ะครับเขาบอกขยายตัวนี้เต็มที่ประมาณสี่นิ้วบางทีก็ไม่ถึงอะไรเนี่ยฮะประมาณ
ครับ ครับ
สรุปไม่ถึงห้านิ้วนะฮะคบกับแฟนอยู่แต่สุดท้ายด้วยความที่อายขนาดอวัยวะเพศของตัวเองไม่กล้าหลับนอนกับแฟนนะฮะเพราะกลัวเธอเห็นแล้วจะขำกลิ้งอ่ะรับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะอย่างนี้จะทำไงดีครับคุณหมอจะรับประทานฮอร์โมนเพศชายเพื่อเพิ่มขนาดของน้องชายดีไหมนะฮะผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่จะสามารถปรึกษาปัญหานี้จากสถานสถานพยาบาลไหนหรือคลินิกที่ไหนได้บ้างนะฮะอยู่
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ไกลจากกรุงเทพ
เอาเอาทีละคำถามนะ
ได้ครับ
ปัญหาแรกคือว่าคนไข้รายนี้เนี่ยองคชาตเล็กจริงหรือเปล่า
อ่ะ
นะฮะ องคชาตเล็กจริงเนี่ยเราก็เคยคุยกันว่านะมันไม่มีใครตอบได้ว่าเท่าไหร่เล็กนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ในทางการแพทย์จะยอมรับว่าถ้า เส้นรอบวงนะฮะหรือความยาวเนี่ยน้อยกว่าสี่นิ้วเนี่ย จะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่องคชาตเล็ก
อืม
นะฮะ แต่แล้วก็ถ้าสี่นิ้วขึ้นไปเนี่ยสามารถให้ความสุขแก่ฝ่ายหญิงได้เนื่องจากในทางในในคลินิกเนี่ยเราพบคนไข้ที่มาขอผ่าตัดเพิ่มขนาดขององคชาตเนี่ยส่วนใหญ่จะเกินสี่นิ้วทั้งนั้นนะนะแต่เป็นความเชื่อส่วนตัวความชอบส่วนตัวต้องการให้ใหญ่ขึ้นอย่างในกรณีนี้ถามว่าเล็กไหมก็คงเล็กกว่าปกติบ้างนะสามถึง
อืม
ค่ะ
สี่นิ้วแต่ถ้าถามว่าให้ความสุขฝ่ายหญิงได้ไหมนะฮะ ฝ่ายหญิงเนี่ยเท่าที่จากงานวิจัยทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณหมอต้อคงจะตอบได้ดีกว่าผมนะฮะ
อืม
ในในงานวิจัยของฝ่ายหญิงเนี่ยปรากฏว่าขนาดขององคชาตกลับไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย
อะไรสำคัญกว่าครับ
ความสำคัญคือความรักความลูบไล้เอาใจใส่การเล้าโลม ความรักอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่ผู้หญิงต้องการมากกว่าขนาดขององคชาตนะแต่ปัญหาที่คนไข้รายนี้เล่าก็คือว่ามีความอาย
ครับ อืม
ในในอ่าครับ
ยังไม่ทันเริ่มต้นเลยคิดไปก่อนแล้ว
ครับนอกจากนั้นเวลาไปอาบน้ำรวมกับเพื่อนฝูงนะฮะพวกที่อาบน้ำหมู่อาชีพบางอาชีพเนี่ย
ครับ
<laughs> จะอาบน้ำหมู่ก็จะมีความอายเพื่อนนะ
อืม
จะเป็นมุมมองแบบผู้ชายต่อผู้ชายมากกว่า
อัน ครับ ครับ
ใช่
ผู้ชายต่อผู้ชายมากกว่าถูกต้องฮะ
มากกว่า ใช่
คราวนี้ อันนี้อาจจะเป็นกรณีที่คนไข้อ้วนนะฮะ คนไข้อ้วนเนี่ยจะเห็นว่ามันสั้นลงเยอะ
อืม
อ๋อดู
จริงๆเขาไม่ได้เล็กนะครับ
คือ โดยสัดส่วนมันทำให้ดูสั้นลง
ค่ะ
นอกจากสัดส่วนแล้วเนี่ยเวลาเราดูองคชาตเนี่ยองคชาตที่เราเห็นยาวออกมาเนี่ยครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ด้านใน
อืม
นะฮะอย่างที่เราเคยให้ดูรูปกันหลายที
ค่ะ
อ่าใช่มันเป็นหลายนิ้วเลย
ครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ด้านใน
ค่ะ
นะ
พอคนอ้วนเนี่ยนะไขมันมันเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งมาบังตรงตรงโคนขององคชาตยิ่งทำให้มองเห็นสั้นลงใหญ่เช่นองคชาตยาวเท่านี้
โอ้ อืม
พออ้วนมากเนี่ยมันจะเห็นองคชาตสั้นลง
ครับ
ทำเฉพาะลายที่จำเป็น
แต่ทีนี้เรื่องฮอร์โมนเพศชายอะคะ
นะฮะ
กินเข้าไปแล้วเพิ่มขนาดน้องชายจริงไหม
อ่า คราวนี้ฮอร์โมนเพศชายมีผลกับขนาดขององคชาตหรือเปล่าอ่าอันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะก็ต้องขอยกตัวอย่างอีกนะฮะ
จริงไหมคะ ค่ะ
เราก็มีคนไข้หลายรายที่เป็นโรคบางอย่างและขาดฮอร์โมนเพศชายแต่กำเนิด นะฮะ คนไข้คนไข้กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมีเทสโทสเตอโรนปกติ
อืม
แต่เทสโทสเตอโรนส่วนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน
อืมมันคืออะไรหมอ
นะฮะ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะถูกเปลี่ยนด้วยเอนไซม์ five alpha reductase ให้กลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน
และไอ้ไดไฮโดรนี่มันทำอะไรอ่ะ
นะฮะ ไดไฮโดรเนี่ยทำให้กระตุ้นให้องคชาตมีการเจริญเติบโต
อ๋อเหรอ
นะฮะทำให้มีลักษณะของผู้ชายที่ศีรษะเถิกอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นอิทธิพล
อ๋อ
ค่ะ
ของตัวฮอร์โมนตัวนี้
โอ้ท่านคุณที่จะเถิกนี่อวัยวะเพศก็จะ
อ่าอาอาจจะมีความสัมพันธ์กัน
อ๋อ
นะฮะนะฮะอาจจะมีฮอร์โมนฮอร์โมนเยอะ
มิน่าทำไม นางพิมพิลาไลยถึงติดใจขุนช้างอ๋อเพราะเหตุ
ถึง
เอ่ออันนี้อันนี้เป็นเหตุผลกันนะฮะเพราะฉะนั้น
นี้นี่เองเพิ่ง เอา ไปถึงโน่นครับ
กลุ่มพวกนี้เกิดมาแล้วจะองคชาตจะเล็กๆดูคล้ายๆคลิตอริสของผู้หญิง
อืม
บางทีโดนแจ้งเกิดเป็นเด็กผู้หญิงเพราะว่าถุงอัณฑะก็ไม่เจริญเติบโต
อ๋อ อืม
ค่ะ
นะอันนี้คืออิทธิพลของฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
นะแล้วก็จะทำให้กระตุ้นให้องคชาตมีการเจริญเติบโตเจริญเติบโตนะฮะ
ครับ
ถ้าถึงวัยโตเต็มที่แล้วองคชาตจะเพิ่มขนาดไม่ได้แล้ว
อืม
นะฮะเข้าย่างเข้าวัยรุ่นก็แทบจะไม่เพิ่มขนาดแล้ว
อืม
คนไข้รายนี้อายุยี่สิบเอ็ด
ครับ
จะกินฮอร์โมนให้เพิ่มขนาดองคชาตคงจะเพิ่มไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ too late
ขนาดขนาดส่วนใหญ่ คือไม่น่าจะขาดฮอร์โมนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ฮอร์โมนขาดฮอร์โมนพวกนี้พบน้อยขนาดพวกนี้น่าจะเป็นทาง genetic มากกว่าเป็นพันธุกรรมมากกว่า
ครับคือพระเจ้าธรรมชาติให้มาแค่นี้
ครับ ครับหรืออีกกรณีก็คืออ้วน
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
แล้วอย่างอยู่เชียงใหม่ทำไงคะ มีที่ที่ไหนที่จะไปปรึกษาได้บ้างไหมคะ
ครับก็ต้องปรึกษาศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะก็ที่เชียงใหม่ก็มีโรงพยาบาลสวนดอกครับ
ครับ
นะฮะ
คือไปถามความเห็นของหมอก่อนว่าของผมเนี่ยมัน
อืม
substandard ต่ำกว่ามาตรฐานหรือไม่นะฮะแล้วค่อยว่ากัน
ครับ ครับ แล้วค่อยว่ากันว่าจะแก้ครับ
อย่าเพิ่งไป อ่าอย่าเพิ่งไปคิดนะครับว่าอย่าเพิ่งไปเหมาว่าไอ้ของน้องนี่ต่ำกว่ามาตรฐานบางทีของไม่ใช่นะบางทีของน้องนี่มันเกิดจากความเขาเรียกมั่นใจมากกว่า
ครับ
นะฮะ